ก็วันนี้ ก็ ผ่านมาแล้ว บุ้งนะพูดถึงหนอนบุ้งกันนะบุ้งตาย ก็คนเรานะ ถ้าเกิดว่าคนเราไม่กินข้าวเนี่ย มาประท้วงอย่างเงี้ยตายไหมตายเพราะว่า นะกองทัพนะจะต้องเดินด้วยท้องจะมาอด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  ก็ตายถูกไหมเอ่ยแต่นี้ปัญหาคือว่าเขาเนี่ยนะ ผิดม.112นะ <laughs> พอผิดม.112แล้วก็อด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 ไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรบำรุงอะเนาะ คือเขาประท้วงนะเพื่อเรียกหาความอะไรยุติธรรมแต่หารู้ไหมบางทีเขาก็ ไม่ยอมสำนึกอะนะไม่ยอมคือแบบเขาไม่ยอมสำนึกผิดแล้วนะก็ไม่ยอมสำนึก นะ ก็ คนทำผิดนะ คนทำผิดก็ต้องได้รับโทษนะก็ต้อง ถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วยังไงต่อ แล้วคุณจะไปด่าศาลคุณจะไปโทษศาลว่าเอ้ยศาลไม่ลำเอียง ขอยื่นสิทธิประกันตัวโอ้ยคนทำผิดนะ คนทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่เขาไม่เคารพกฎหมายของประเทศนะ แล้วก็ไม่เคารพ สถาบัน พระมหากษัตริย์นะ ไอ้แล้วก็คุณก็โทษใครไม่ได้คุณก็ต้องโทษใคร ก้าวไกล นะไอ้ก้าวไกลตัวดีเลยนะ ก้าวไกลเนี่ย พรรคเฮงซวยเนี่ยแหละนะครับพรรคเฮงซวยที่ สอนเด็กนะครับให้ สอนเด็กสอนอะไรเนี่ยให้ก้าวร้าวสถาบัน คุณว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกนะ ก็พรรคนี้มันไม่ดีถ้ากูเป็นพ่อแม่ของเจ้าบุ้งนะ ผมยังไม่กล้าพรรคเหี้ยนี่เลย ไงพรรคก้าวไกลไงพรรคเฮงซวยอ่ะนะผมยังไม่กล้าเลยนะครับ